ชาติของเรารักษาเอกราชอธิปไตยมาได้จนถึงทุกวันนี้ด้วยความสามัคคี คนไทยเราแต่ละคนรู้จักประโยชน์ส่วนรวมของชาติ รู้จักปฏิบัติหน้าที่ให้สอดคล้องและเกื้อกูลกัน ผลการปฏิบัติของเรานั้นจึงเกิดเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ ซึ่งสามารถกำจัดและป้องกันภัยต่างๆมิให้ทำอันตรายแก่เราได้ แม้จะมีศัตรูคิดร้ายบุกรุกคุกคามอย่างหนักหนาเพียงใด เราก็ยังไม่เพลี่ยงพล้ำ ขอให้ทุกคนสำนึกตระหนักว่าความสมัครสมานสามัคคีของเรานั้นเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่จะต้องรักษาไว้ให้ยั่งยืนอยู่ตลอดไป หากเรามีความประมาท เราแตกสามัคคีกันเมื่อใด เราก็จะเป็นอันตรายย่อยยับลงเมื่อนั้น ไม่มีใครอื่นที่ไหนจะช่วยเราได้นอกจากตัวเราเอง
ผู้แทนพระองค์ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีมอบสิ่งของพระราชทานตามโครงการหนึ่งใจเดียวกันให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอป่าโมก พ่อเมืองทำเสื้อกันเปื้อนออกแจกจ่ายให้พ่อค้าแม่ค้าในตลาดอ่างทองได้สวมใส่เพื่อถวายความอาลัยให้ดูพร้อมเพรียงกันเผยจัดให้สวมใส่ให้เหมือนกันทั้งตลาดเพื่อร่วมถวายความอาลัย ตำรวจจราจรเมืองอ่างทองร่วมกับบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถแจกหมวกกันน็อกฟรีให้ผู้ขับขี่ที่ปฏิบัติตามกฎจราจรส่วนที่ผิดเรียกตักเตือนถวายเป็นพระราชกุศลในหลวงรัชกาลที่เก้า ติดตามทุกประเด็นข่าวได้ในข่าวภาคค่ำท้องถิ่น เอ ซี ที วี News อ่างทอง
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับการรายงานข่าวท้องถิ่นประจำวันกับผมเฉลิมศักดิ์ บุญประคองมาติดตามกันที่ข่าวแรกกันครับ ผู้แทนพระองค์ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพันวดีมอบสิ่งของพระราชทานตามโครงการหนึ่งใจเดียวกันให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอป่าโมก ที่อาคารอเนกประสงค์องค์การบริหารส่วนตำบลโผงเพงอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองนายมนัสโนนุชผู้แทนพระองค์ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพันวดีกรรมการและผู้อำนวยการสำนักนโยบายและแผนมูลนิธิ Miracle of Life เดินทางมามอบถุงยังชีพพระราชทานตามโครงการหนึ่งใจเดียวกันในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพันวดีให้แก่ประชาชนที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอป่าโมก โดยมีนายวีรวุฒิปุตระเสรณีผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองนางทักษณิพรปุตระเสรณีนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทองนายไพบูลย์สุภบุญนายอำเภอป่าโมกพร้อมด้วยส่วนราชการที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับ สำหรับอำเภอป่าโมกถือเป็นพื้นที่ประสบอุทกภัยซ้ำซากเนื่องจากเป็นที่พื้นที่ลุ่มต่ำสำหรับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีราษฎรได้รับความเดือดร้อนจากภาวะอุทกภัยจำนวน สี่ ตำบล ห้าร้อยแปดสิบเจ็ด ครัวเรือนแบ่งเป็นตำบลผงเพง สี่ร้อยหกสิบแปด ครัวเรือน ตำบลบางเสด็จ แปด ครัวเรือน เทศบาลตำบลป่าโมก และเทศบาลตำบลบางปรากฏ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ครัวเรือน ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพันวดีทรงเห็นความเดือดร้อนของราษฎรที่ประสบปัญหาอุทกภัยดังกล่าวจึงพระกรุณาโปรดเกล้าให้นายมนัสโนนุชผู้แทนพระองค์ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพันวดีกรรมการและผู้อำนวยการสำนักนโยบายและแผนมูลนิธิ Miracle of Life เดินทางมามอบถุงยังชีพพระราชทานตามโครงการหนึ่งใจเดียวกันในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพันวดีให้แก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอป่าโมกเพื่อช่วยเหลือและลดภาระค่าใช้จ่ายในครัวเรือนแก่ราษฎรในพื้นที่ต่อไป ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองทำเสื้อกันเปื้อนออกแจกจ่ายให้กับพ่อค้าแม่ค้าในตลาดอ่างทองได้สวมใส่เพื่อถวายความอาลัยและให้ดูพร้อมเพรียงกันเผยจัดให้สวมใส่ให้เหมือนกันทั้งตลาดเพื่อร่วมถวายความอาลัยเมื่อวันที่ หกพฤศจิกายนที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวรายงานว่าบริเวณตลาดสดเทศบาลสองตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนายวีรวุฒิปุตระเสรณีผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองนางทักษณิพรปุตระเสรณีนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทองพร้อมด้วยนายรุ่งฤทธิ์เศรษฐลักษณ์ขนส่งจังหวัดอ่างทองและเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทองได้นำเสื้อกันเปื้อนสีดำถวายความอาลัยออกแจกจ่ายให้กับพ่อค้าแม่ค้าในตลาดสดเทศบาลสองเพื่อเอาไว้ใส่ถวายความอาลัยในการออกขายของในตลาดสดเทศบาลสองให้มีความเหมาะสมดูเรียบร้อยโดยเสื้อกันเปื้อนที่ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองพร้อมคณะได้นำออกแจกจ่ายตัดเย็บด้วยผ้าสีดำสกรีนด้านหน้าเป็นรูปเลขเก้าไทย อยู่ในรูปหัวใจพร้อมกับข้อความว่าชาวอ่างทองขอเป็นข้ารองพระบาททุกชาติไป ซึ่งมีบรรดาพ่อค้าแม่ค้ามาเข้าแถวรับเสื้อกันเปื้อนกันเป็นจำนวนมากจนทำให้เสื้อกันเปื้อนที่เตรียมมาแจกหนึ่งร้อยกว่าตัวต้องหมดไปอย่างรวดเร็วด้านพ่อค้าแม่ค้าที่ยังไม่ได้รับแจกต่างผิดหวังกันไปตามๆกันส่วนพ่อค้าแม่ค้าที่ได้รับแจกเสื้อกันเปื้อนต่างก็ดีใจที่ได้ใส่เสื้อกันเปื้อนถวายความอาลัยอย่างพร้อมเพรียงกันดูเป็นระเบียบเรียบร้อยกันทั้งตลาดสดเทศบาลสองทางด้านนายวีรวุฒิปุตระเสรณีผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองกล่าวว่าเนื่องจากพ่อค้าแม่ค้าในตลาดสดเทศบาลสองเดิมที่มีเสื้อกันเปื้อนของตัวเองอยู่แล้วแต่ว่ามีหลากสีซึ่งทางจังหวัดอ่างทองได้ร่วมกับทางกาชาดจังหวัดอ่างทองทำผ้ากันเปื้อนออกแจกจ่ายให้กับพ่อค้าแม่ค้าซึ่งเป็นการถวายความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้าและยังเป็นสัญลักษณ์ที่สื่อถึงจิตใจของชาวอ่างทองโดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้าว่าเรารักในหลวงรัชกาลที่เก้าและจะขอเป็นข้ารองพระบาททุกชาติไปด้วยซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นพ้นหาที่สุดมิได้ซึ่งในวันนี้ได้นำเสื้อกันเปื้อนมาแจกให้กับบรรดาพ่อค้าแม่ค้าจำนวนกว่าหนึ่งร้อยตัวแต่ก็ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการจึงได้รับปากกับบรรดาพ่อค้าแม่ค้าว่าจะเร่งทำการผลิตเพิ่มเพื่อนำมาแจกให้กับพ่อค้าแม่ค้าอีกไม่เกินสองวันอย่างแน่นอน ตำรวจจราจรเมืองอ่างทองร่วมกับบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถได้แจกหมวกกันน็อกฟรีให้กับผู้ขับขี่ที่ปฏิบัติตามกฎจราจรส่วนที่ผิดเรียกตักเตือนถวายเป็นพระราชกุศลในหลวงรัชกาลที่เก้า ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่บริเวณแยกสัญญาณไฟแดงบ้านลอตำบลบางแก้วอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรสภ.เมืองอ่างทองนำโดยพันตำรวจโทมานพเครือทิมสารวัตรจราจรสภ.เมืองอ่างทองได้ร่วมกับบริษัทกลางผู้ประสบภัยจากรถโดยมีนางสาวสุภานีพันชื่นผู้จัดการบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถจำกัดสาขาอ่างทองตั้งด่านตรวจรณรงค์การขับขี่ปลอดภัยให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนโดยเฉพาะผู้ที่ใช้รถจักรยานยนต์ในการเดินทางไปทำธุระในพื้นที่ต่างๆเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรจะเรียกผู้ขับขี่ที่ถูกกฎหมายมาเป็นแบบอย่างให้กับประชาชนที่ขับขี่รถที่ไม่ถูกกฎหมายในเรื่องของการสวมหมวกนิรภัยและอุปกรณ์ต่างๆที่ติดมากับรถพร้อมทั้งตักเตือนผู้ที่กระทำความผิดให้ดูเป็นแบบอย่างในการทำความดีซึ่งทางบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถจำกัดสาขาอ่างทองได้นำหมวกนิรภัยมาแจกให้กับผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ที่ปฏิบัติตามกฎจราจรอีกด้วยเป็นการร่วมกันทำความดีเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในหลวงรัชกาลที่เก้าที่ทรงมีพระพระมหากรุณาธิคุณต่อปวงชนชาวไทยอย่างหาที่สุดมิได้ ทางด้านพันตำรวจโทมานพกล่าวว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรสภ.เมืองอ่างทองได้ตั้งด่านกวดขันวินัยจราจรเพื่อให้ผู้ขับขี่ได้ปฏิบัติตามกฎหมายจราจรอย่างปลอดภัยโดยเรียกมาตักเตือนในผู้ที่กระทำความผิดและอยากให้ผู้ขับขี่อย่ามองข้ามสิ่งเล็กๆในการปฏิบัติตามกฎหมายจราจรแค่เท่านี้ทุกคนก็สามารถกระทำความดีเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในหลวงรัชกาลที่เก้าได้ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรสภ.เมืองอ่างทองจึงได้ร่วมกับบริษัทกลางคุ้มครองผู้บริโภคภัยผู้บริโภคประสบภัยจากรถจำกัดสาขาอ่างทองจัดกิจกรรมเซอร์ไพรส์ใส่หมวกมีประกันภัยพรบรับหมวกกันน็อกฟรีเพื่อร่วมกันรณรงค์ในครั้งนี้และยังมีโครงการแจกหมวกกันน็อกอีกในรายการวิทยุตามสถานีวิทยุชุมชนในจังหวัดอ่างทองต่อไป โรงพยาบาลสัตว์ พี อี ที ฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้าฟรีถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในหลวงรัชกาลที่เก้า ที่โรงพยาบาลสัตว์ พี อี ที ได้ฉีดวัคซีน ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งทับห้าสิบสาม ตำบลโพสะ อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองได้ฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้าฟรีถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในหลวงรัชกาลที่เก้าทางด้านสัตวแพทย์หญิงณัชลี มุสิวันกล่าวว่าด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าทางโรงพยาบาลสัตว์ พี อี ที ได้ฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้าฟรีถวายเป็นพระราชกุศลตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อถวายทำความดีตอบแทนพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในฐานะพระสงฆ์นิกรใต้ร่มพระโพธิสมภารและก็จะขอทำความดีตอบแทนคุณแผ่นดินจนกว่าชีวิตจะหาไม่ ชาวนาวัย ห้าสิบเอ็ด ปีเครียดนอนไม่หลับเคราะห์ซ้ำซัดนาที่เช่า สิบเก้า ไร่จมน้ำฝนเสียหายไปแล้ว สิบเอ็ด ไร่เหลือใกล้ที่จะเก็บเกี่ยวเพียง แปด ไร่เร่งสูบน้ำออกหลังเก็บเกี่ยวแต่ราคาตกต่ำ
โคก็ แมคโครก็ไป
นางสนองโฉมประดิษฐ์อายุ ห้าสิบเอ็ด ปีชาวบ้านเลขที่ แปดสิบเก้า หมู่ที่ ห้า ตำบลสายทอง อำเภอป่าโมก จังหวัดอ่างทองได้กล่าวกับผู้สื่อข่าวว่าในช่วงนี้เครียดมากนอนไม่หลับมาหลายคืนแล้วเหมือนจะโดนเคราะห์ซ้ำกรรมซัดหลังที่ผ่านมาแล้งขาดน้ำทำนามานานหลายเดือนเมื่อชลประทานปล่อยน้ำให้ชาวนาลงมือทำนา
รุ่มมากเลยนอนไม่หลับเลยทั้งคืนน้ำเครื่องก็สูบวันละพันละพันตังก็ไม่มี
โดยการลงทุนปลูกข้าวในนาที่เช่าจำนวน สิบเก้าไร่เมื่อใกล้ฤดูเก็บเกี่ยวผลผลิต ของนาข้าว
ราคาก็ไม่รู้จะได้เท่าไหร่
ต้องมาประสบปัญหาฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องทำให้นาข้าวจมน้ำเสียหายไปแล้ว
ช่วยเรื่องราคาหน่อยค่ะ
สิบเอ็ด ไร่เหลือที่จะเก็บเกี่ยวได้เพียงแปดไร่
ยังไม่ได้จ่ายค่าปุ๋ย
จำต้องใช้เครื่องสูบน้ำออกจากนานานกว่าสี่วันเสียค่าน้ำมันไปวันละหนึ่งพันบาทแต่ก็ต้องทำเนื่องจากมีความหวังในการเก็บเกี่ยวเพื่อได้ทุนคืนมาบ้าง
น้ำมันนี่ก็ต้องไปกู้เขามาซื้อเลยค่ะอันนี้ซื้อเม็ด เม็ดพันธุ์ปุ๋ยบ้าง แต่ก็ไม่ได้ใช้เยอะ แล้วก็จ้างเขาจ้าง
แต่ก็ต้องกลุ้มใจกับราคาข้าวที่ตกต่ำลงอย่างต่อเนื่องจึงอยากให้รัฐบาลเร่งแก้ไขราคาข้าวและช่วยเหลือชาวนาที่กำลังประสบปัญหาเรื่องของหนี้สินหลังจากทำนาราคาผลผลิตตกต่ำและมีบางส่วนเสียหายจากภัยธรรมชาติเหมือนโดนเคราะห์ซ้ำกรรมซัดนอนไม่หลับเครียดแต่ก็ต้องยอมรับความจริงสู้ชีวิตชาวนาต่อไป
จุกตูดเลยจ้างเขาก็วันละสามร้อย
ครับคุณผู้ชมมาติดตามราคาเนื้อสัตว์และผักตลาดเกษตรสุวพันธ์ประจำวันนี้กันครับหมูเนื้อแดงราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยสิบบาทไก่บ้านราคากิโลกรัมละเก้าสิบบาทไข่ไก่เบอร์ศูนย์แผงละเก้าสิบบาทเบอร์หนึ่งแผงละแปดสิบบาทปลานิลกิโลกรัมละสี่สิบบาทส่วนราคาขายส่งผักนะครับผักคะน้าต้นราคากิโลกรัมละสามสิบห้าบาทแตงกวากิโลกรัมละยี่สิบห้าบาทผักชีกิโลกรัมละห้าสิบบาทมะนาวเบอร์กลางหนึ่งร้อยผลต่อหนึ่งร้อยห้าสิบบาท บริษัทอ่างทองเคเบิลทีวีเริ่มให้บริการ high speed อินเทอร์เน็ตและเคเบิลทีวีผ่านสายใยแก้วนำแสงของแท้แล้วนะครับกับราคาสุดคุ้มเคเบิลเก้าสิบช่องเก้าสิบรายการบวกอินเทอร์เน็ต ยี่สิบทับเจ็ด เมกะไบต์เพียงเดือนละหกร้อยเก้าสิบบาท คุณผู้ชมสามารถสนใจสามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม ห้า หก สอง ห้า สี่ แปด ห้า คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวย้อนหลังได้ในเวลา เก้านาฬิกา สิบสี่นาฬิกาข่าวพระค่ำเวลา สิบเก้านาฬิกาเที่ยงคืนและตีสี่และติดตามได้อีกช่องทางที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอ ซี ที วี นิวส์ หรือที่ YouTube Angthong Channel สำหรับการรายงานข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้ผมเฉลิมศักดิ์บุญคองและทีมข่าว เอ ซี ที วี News ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
ขายดีๆนะคะ
โอ้ใส่อันนี้แล้วขายดีนะลูกเนี่ย